วาสนาของคนที่เกิดในวันอังคาร ที่คนวันอังคารบ่เคยคิดมาก่อน ตามตำราโหราศาสตร์โบราณของท่านหมอม่องสุริยะ เป็นหมอดูที่คนเคารพนับถือ และเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในสมัยโบราณ ได้กล่าวเอาไว้ว่า วาสนาของคนที่เกิดในวันอังคารจะมาในรูปแบบเรื่องของเงินเงินทองทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตนเองกราบไหว้ภาวนาและขอพร จะมาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์จนเฮ็ดให้ชีวิตกลับมามีทุกอย่าง จะได้นับเงินแสนเงินล้านแบบบ่ทันได้ตั้งโต วาสนาของคนที่เกิดในวันอังคารจะเห็นได้อย่างชัดเจนในเรื่องของโชคลาภและเงินเงินทองทอง เมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารตอนยังน้อยอาจจะได้พลัดพรากจากคนที่ฮัก ชีวิตจะทุกข์ยากและอับจน แต่พอใหญ่ขึ้นมากลางคนดวงชีวิตกลับเปิด จากฝ่ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยทุกข์จะกลับมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน จนถูกคนล้อมข้างตั้งฉายาว่าเฒ่าแก่เงินล้าน เพราะบุญที่คนวันอังคารเคยเฮ็ดมาก่อนแต่อดีตชาติเป็นคนที่บำเพ็ญบุญภาวนาสร้างบารมี พอตกมาชาตินี้จึงเป็นคนที่เพียบพร้อมทั้งทรัพย์สินและเงินทองและบริวาร สิ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารให้เฮ็ดและทำก็คือให้เฮ็ดบุญกับพระที่อยู่ในบ้านหลายๆ และทุกๆวันศีลให้ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญกุศลส่วนนี้ที่ท่านเฮ็ดในปัจจุบัน จะเกื้อหนุนสุกยู่ชีวิตให้ประสบผลสำเร็จ ทางด้านการงาน การเงินที่คนเกิดวันอังคารบ่เคยคิดมาก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าคนเกิดในวันอังคาร จากอดีตที่เคยถืกคนดูถูกดูหมิ่นประสบประมาท จะลบล้างไปด้วยความสำเร็จมาทดแทน แล้วคนเหล่านั้นจะมาขอคำปรึกษา ตามตำราโหราศาสตร์โบราณของท่านหมอมองสุริยะยังได้กล่าวไว้ว่า วาสนาของคนที่เกิดในวันอังคาร จะหลุดพ้นความทุกข์ยากเมื่อชีวิตก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดังที่เว้าไปก่อนหน้านี้แล้วว่า ย้อนบุญเก่าของตนที่เคยเฮ็ดมาแต่อดีตชาติ ส่งผลเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวย และยังมีดวงเกี่ยวกับเพศตรงกันข้ามจะมาให้โชคลาภทางด้านการเงิน การงานอีกด้วย สิ่งที่ควรพึงระวังแก่คนที่เกิดในวันอังคาร เมื่อมีเงินทองเข้ามา ห้ามให้คนหยิบยืมเด็ดขาด เพราะจะสร้างศัตรูให้กับตนเองได้ คนที่เกิดในวันอังคาร สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาเห็นอกเห็นใจและให้เมตตา จึงเฮ็ดให้คนที่อยู่อ้อมข้างมักจะอิจฉาและบังเบียด คนที่เกิดในวันอังคารเป็นคนที่จิตใจดีและเชื่อมั่นในตนเอง สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารให้คบหาคนที่เกิดในวันจันทร์ บ่ว่าจะเป็นหมู่ เพื่อน หรือแฟน เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นคนส่งเสริมชีวิตให้สูงยิ่งขึ้น คนที่เกิดในวันจันทร์กับคนที่เกิดในวันอังคาร เป็นคู่ที่สร้างบุญบารมีมานำกันแต่ชาติปางก่อน สีที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารก็คือ สีแดงและสีชมพู แนะนำให้ใช้สีจำพวกนี้เป็นหลัก ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองไว ไผที่ฟังจบแล้วถือว่าเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต พิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตท่านจะสมหวังทุกอย่าง